ขนมหวานแค่คิดก็ฟินแล้วนะครับ แต่ความฟินนี้ต้องแลกกับสุขภาพ คุณจะยอมไหมครับ ถามใจคุณดู เพราะว่าขนมหวานนั้นมาพร้อมกับ 3 ข้อกล่าวหาด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีความหวานสร้างโรค คดีเพิ่มคอเลสเตอรอล และคดีสูตรลับต้องสงสัยเสี่ยงมะเร็ง ทั้งหมดนี้จะกล่าวหากันเกินจริงหรือไม่ เราไปหาคำตอบกันครับ
มาถึงเมนูต้องสงสัยในวันนี้นะครับ เป็นเมนูที่ผมเองก็ชื่นชอบ
ชอบเหมือนกัน
คุณหมอก็ชื่นชอบเหมือนกันนะ
ค่ะ
นั่นก็คือขนมไทยครับคุณผู้ชมครับ ไล่ชื่อกันไหม
ค่ะ
อันนี้ทองหยอด
ทองหยอด
อันนี้เม็ดขนุน
แม่ขนุนฝอยทองทองหยิบ
จ่ามงกุฎ
จ่ามงกุฎ
อันนี้
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์นี่ไม่ค่อยเห็นนะฮะ
ค่ะแล้วก็ทองเอก
ทองเอก
สามอันนี้ไม่ค่อยได้เห็นค่ะไอ้ข้างรอบนอกนี่เราอาจจะเห็นทั่วไป
ใช่ อันนี้ก็คือขนมไทยที่เราชื่นชอบ นับวันนี้ก็จะหาทานยากขึ้น แล้วก็มีราคาแพงขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆเลยคุณหมอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขนมไทยที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
วันนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้ว
ค่ะ
มีข้อหาอะไรบ้างครับ
ค่ะก็อย่างที่เราทราบกันดีคือขนมไทยที่เราทานเนี่ยก็คือเรื่องของความหวานความหวานหลักๆของตัวขนมไทยก็คือมาจากน้ำตาลนะคะซึ่งน้ำตาลเองก็คือมาได้จาก
ครับ
แหล่งผลิตหลายอย่างจากธรรมชาติหลายอย่างนะคะ
มีอ้อย
มีอ้อยนะคะอ้อยอันนี้อ้อยนะคะ
อ้อย อ้อยครับ อ้อยก็มาทำเป็นน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายนะก็เป็นส่วนหนึ่งของขนมไทยอันที่สองอาจจะมีน้ำตาลจากมะพร้าว
ครับ มะพร้าวก็ต้องมาเคี่ยวทำเป็นน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ ใช่น้ำตาลปี๊บนะคะ
นี่ครับ น้ำตาลปี๊บ
ค่ะแล้วก็น้ำตาลอันนึงคือน้ำตาลที่ทำมาจากตาลโตนด
ครับ
นะคะก็จะได้น้ำตาล
ก็เป็น นี่
โตนด
น้ำตาลโตนดนะครับ
ค่ะ
ก็ออกมาเป็นรูปลักษณ์แบบนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีทั้ง3ความหวานที่จะมาผลิตขนมหวาน
ค่ะ
นะครับ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลโตนด
ค่ะ
แต่ละอย่างมันแตกต่างกันไหมครับ นอกจากรูปลักษณ์ที่เราเห็นเนี่ยความหวานของมัน
ค่ะอาจจะเรื่องของ กระบวนการผลิต
ครับ
นะคะเพราะว่าอย่างน้ำตาลทรายเนี่ยมันก็อาจจะมี สารอีกตัวหนึ่งที่มาเกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตก็คือสารฟอกขาว
ครับผม
นะคะคือสารฟอกขาวที่ใส่ไปก็ทำให้น้ำตาลมันสีขาวดูน่ารับประทานค่ะ
แต่น้ำตาลปี๊บนี่คือเอาน้ำที่มาจาก
ส่วนมะพร้าว
เกสร มะพร้าวตัดช่อดอกมาเคี่ยว
ค่ะ เคี่ยวค่ะ
ก็กลายเป็นน้ำตาลปี๊บ
ใช่
นะครับ ส่วนน้ำตาลโตนดก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
นะครับ มาปั้นแล้วรอให้มันเย็น
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วความหวานไม่แตกต่าง
คือจริงแล้วถ้าเป็นต่อ1หน่วยถ้าเราเอาปริมาณที่เท่ากันนะคะถ้าเราเทียบเป็นเช่นต่อ1ช้อนชานะคะก็จะให้พลังงานถ้าที่เท่ากันคือ15กิโลแคลอรี่
ครับ อ๋อ ถ้าเทียบเป็นหน่วย
ถ้าเทียบเป็นหน่วยที่ตรงกันใช่
ในแง่ของการให้พลังงาน มันจะเท่ากัน
ค่ะ
นะครับ ต่างกันก็ตรงที่ว่าเรื่องของกลิ่น
กลิ่นความหอมรสชาติ
เรื่องของสี ส่งผลกับอาหาร
กับขนมแต่ละอย่าง
ขนมของเรา
ค่ะ
นะครับ ผมสงสัยเหมือนกันครับคุณหมอครับ ถ้าเทียบรสชาติของอาหารหรือว่าขนมก็ตามทีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รสหวาน รสเค็มเปรี้ยว
ค่ะ
เผ็ด สังเกตไหมครับว่าคนเราเวลาทานเนี่ย ส่วนใหญ่ทานของหวานรสชาติที่หวานๆแล้ว
ค่ะ
มันดูจะมีความสุข
เราต้องรู้ก่อนว่าเวลาเรากินอาหารที่หวานหรือกินขนมที่หวานเข้าไปเนี่ยนะคะคล้ายกับว่าร่างกายเราเนี่ยอาจจะมีการกระตุ้นสมองส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็มีการหลั่งสารเคมีบางอย่างซึ่งทำให้เรารู้สึก รู้สึกสบายรู้สึกพอใจทำให้รู้สึกว่าเราอยากกินอาหารหวานไปเรื่อย
อันนี้คือข้อดีของน้ำตาลทำให้เราอารมณ์ดีนะครับผลเสียแล้วครับทีนี้
ๆค่ะ ค่ะถ้าเราทานหวานไปมากๆเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยจะทำให้เลือดเรามีความเป็นกรด
เลือดเราเนี่ย
ค่ะใช่เป็นกรดค่ะเพราะฉะนั้นร่างกายเราก็ต้องมีปฏิกิริยาบางอย่างมีดึงสารบางอย่างออกมาเพื่อจะปรับสภาพให้เลือดเราเนี่ยอยู่ในภาวะสมดุล
เป็นกรดเลยฮะ ครับ
นะคะอันนี้อันดับแรกก่อนหลังจากนั้นถ้าเราทานไปเยอะๆอีกเนี่ยตัวน้ำตาลเองเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสารที่เรียกว่าไกลโคเจนจะไปสะสมที่ตับ นะคะแต่ถ้ามากเกินไปเนี่ยก็จะเกิดเป็นกรดไขมันนะคะแล้วก็ไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายเช่นเราเห็นว่าเอ๊ะทำไมดูอ้วนใช่ไหมจะไปสมตามต้นขาบ้างนะสะโพกบ้างนะหรือหน้าท้องบ้างเราก็เริ่มเห็นเอ๊ะทำไมไม่อ้วนลงพุงต้นขาใหญ่อย่างเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มอ้วนแล้วนะคะก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าภาวะดื้ออินซูลิน
ครับ
นะคะก็คือ
โห
อินซูลินเนี่ยไม่สามารถดึงเอาน้ำตาลกลับเข้าเซลล์ได้เราก็จะมีเกิดเป็นเบาหวานในที่สุดแต่บางคนจะเข้าใจว่ากินหวานปุ๊บไอ้ความหวานเนี่ยทำให้เลือดเราหวานเลยหรือเปล่าแล้วเป็นเบาหวาน
ใช่ไหมครับไม่ใช่
คือมันไม่ใช่กระบวนการที่กินหวานปุ๊บเลือดเราหวานเลยแล้วเป็นเบาหวานนะแต่ว่ามันผ่านกระบวนการที่บอกไปคือผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆผ่านกระบวนการสะสมผ่านความอ้วนผ่านภาวะดื้ออินซูลินแล้วก็สุดท้ายคือเป็นเบาหวาน
น่ากลัวมากนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือข้อเสียของมัน
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้คือเวลาเราทานระดับไหนครับคุณหมอที่เราจะรู้ว่าตอนนี้
ค่ะ
เราทานหวานมากเกินไปแล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วคำแนะนำหรือกฎเกณฑ์ที่เขาแนะนำแล้วว่าในวันหนึ่งเนี่ยเราควรกินหวานได้เท่าไหร่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบเป็นเอาน้ำตาลเป็นช้อนชาดีกว่าจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอย่างเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุเนี่ยนะคะอย่างเช่นผู้สูงอายุอาจจะไม่ได้ใช้พลังงานเยอะในแต่ละวัน
ครับผม
activity น้อยไม่ค่อยได้ทำอะไรนะเพราะฉะนั้นจริงโดยเฉลี่ยเด็กกับผู้สูงอายุเนี่ยจะมีกฎเกณฑ์ก็คือไม่ควรรับประทานน้ำตาล
ครับ
เกินวันละ4ช้อนชา นะคะส่วนถ้าเป็นวัยรุ่นนะคะอาจจะขยับขึ้นมานิดนึงคือ6ช้อนชานะคะถ้าเป็นผู้ที่ใช้พลังงานเยอะอย่างผู้หญิงหนุ่มสาววัยทำงานเนี่ยนะคะถ้าใช้พลังงานเยอะเนี่ยอาจจะรับประทานน้ำตาลได้เต็มที่คือไม่เกิน8ช้อนชาต่อวัน
อันนี้คือค่ามาตรฐานที่เราควรจะทานไม่ควรเกินทีนี้เรามาดูถึงผลเสียมันไล่ไปทีละชนิดเลยดีไหมครับคุณหมอครับ
ที่ไม่ควรเกินใช่ ค่ะ
เริ่มจากน้ำตาลทรายมันมีผลเสียยังไงครับ
คือเรื่องของกระบวนการที่มีเรื่องของสารฟอกขาว นะคะน้ำตาลทรายเพราะฉะนั้นตัวสารฟอกขาวอันนี้เรามาให้ดูนิดนึงนะคะ
สารฟอกขาว นี่ฮะคุณผู้ชมครับ
มันก็จะสีขาว
ฟอกออกมาก็เลย
ทำให้น้ำตาลเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าถ้าสารฟอกขาวถ้าเรารับเยอะเกินไปอาจจะเกิดผลเสียได้เกิดความผิดปกติได้เช่นอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย
ขาวขนาดนี้ ครับ
ได้อาจจะมีแน่นหน้าอกหรือมีหายใจไม่อิ่มได้
น้ำตาลทราย
ถ้าได้สารฟอกขาวไปเยอะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะนอกจากเราใช้น้ำตาลอย่างอื่นใช้น้ำตาลจากธรรมชาติจริงๆเช่นน้ำตาลที่ทำมาจากมะพร้าว
หรือไม่ก็ต้องเป็นน้ำตาลทรายที่
นะคะ ไม่ได้ผ่านการฟอกค่ะ
ยังไม่ได้ฟอก สีน้ำตาลอ่อนๆอันนั้นก็จะไม่มีสารฟอกขาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับมาน้ำตาลที่2คือน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
มันมีผลเสียแล้วครับเท่าที่ดูก็
คือจริงถ้ามันทำมาจากธรรมชาติจริงๆก็ไม่น่าจะมีผลเสียนะคะแต่ว่า
มัน แต่
ปัจจุบันนี้เราพบว่าตัวน้ำตาลปี๊บเนี่ยอาจจะไม่ใช่น้ำตาลปี๊บจริงๆที่มาจากตัวมะพร้าวล้วนๆแท้
เดี๋ยวนี้มีใช้อย่างอื่นมาทำเป็นน้ำตาลปี๊บได้ด้วยเหรอครับคุณหมอ
ๆใช่ค่ะด้วยเรื่องของราคาด้วยเรื่องของความยุ่งยากในการทำนะคะเช่นอาจจะมีการผสมเอาน้ำตาลทรายผสมหรือผสม สารอย่างอื่นที่ทำให้กลายเป็นน้ำตาลปี๊บที่เราเห็นคือไม่ใช่เป็นน้ำตาลปี๊บจริง
เขาจะผสมอะไรครับที่จะออกมาเป็นน้ำตาลปี๊บแบบนี้
ๆก็อาจจะมีตัวแบะแซด้วยหรือว่า
แบะแซนี่คือ
ก็คือเป็นสารให้ความหวานก็คือคล้ายๆเป็นน้ำตาลเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็มันจะเป็นตัวเหนียวๆนะคะแล้วก็อาจจะผสมตัวน้ำตาลทรายด้วย
ออกมาเป็นน้ำตาลปี๊บรูปลักษณ์เหมือนน้ำตาลปี๊บแต่ส่วนประกอบไม่ใช่มาจากน้ำในเกสรมะพร้าว
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะทั้งหมด
นะครับ ก็ส่งผลเสีย
มันก็จะไม่ใช่ธรรมชาติทั้งหมดจริง
มันมีสารสังเคราะห์เข้ามาเป็นส่วนประกอบ
ๆใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะตกค้างในร่างกาย
ใช่ ค่ะ
นะครับมาถึงน้ำตาลโตนดครับ
ค่ะน้ำตาลโตนดจริงก็ถ้ามันเป็นจากตัวตาลโตนดทั้งหมดจริงก็น่าจะโอเคไม่น่าจะมีผลเสียอะไร
ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วขนมหวานที่เราชอบทานกันเนี่ยแน่นอนส่วนประกอบใหญ่ๆ
ค่ะ
หลักๆก็คือน้ำตาล
ค่ะ
ก็จะส่งผลเสียกับร่างกายไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลแบบไหนก็ตามที
ใช่ ค่ะ
ถ้าทานมากก็จะส่งผลเสีย
ก็ทราบกันไปแล้วนะครับว่าความหวานมาจากหลากหลายวัตถุดิบซึ่งสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือวัตถุดิบเหล่านั้นควรได้มาจากธรรมชาติแต่ถึงอย่างไรความหวานที่มากเกินไปนั้นนอกจากจะเลี่ยนแล้วยังส่งผลเสียต่อร่างกายอีกด้วยตอนนี้เราไปดูข้อหาถัดไปกันเลยครับ
มาถึงข้อกล่าวหาที่2ของขนมไทย
ค่ะ
นั่นก็คือมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคคอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ
จริงเหรอครับ
อย่างที่เราเห็นกันว่าขนมไทยส่วนใหญ่ก็จะสีออกไปทางสีส้มสีเหลืองใช่ไหมคะเพราะนั้นก็คือ
ครับ
ส่วนผสมหลักอันนึงของขนมไทยก็คือไข่
ใช่ครับ
นะคะซึ่งก็อาจจะมีทั้งไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดที่ใช้ในกระบวนการทำขนมไทย
ไข่ไก่กับไข่เป็ด
ค่ะ
แตกต่างกันยังไงครับในแง่ของการทำขนมไทย
ส่วนใหญ่แล้วอาจจะใช้ผสมกันทั้งสองแบบเพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยก็ใช้สีสันที่สดใสกว่าสีเหลืองกว่านะคะแต่ว่าไข่เป็ดเนี่ยทำให้ขนมออกมาแล้วดูไม่นิ่มนวลไม่นุ่มนวลไม่อร่อยนะคะเพราะฉะนั้นไข่ไก่เนี่ยสีอาจจะจืดกว่าแต่ว่าทำให้ขนมไทยมีความนิ่มนวลนุ่มนวลกว่า
อ๋อแล้วแต่สูตรแต่ละร้านจะไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วแต่สูตรค่ะ
นะครับแล้วคอเลสเตอรอลมันก็ต้องมาจากไข่ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ด
ใช่ตัว ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคอเลสเตอรอลเองจะอยู่ในตัวไข่แดง
ครับ
ไข่ขาวไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะตัวไข่ขาวจะมีแต่โปรตีนนะคะงั้นหลักๆปัญหาตัวนี้คือไข่แดงที่เราเอามาทำขนมไทย
ครับผม แล้ว มันมีมากขนาดไหนครับ
ในไข่แดง1ฟอง นะคะก็อาจจะมีคอเลสเตอรอลมากถึง200มิลลิกรัมนะคะแต่ว่าเรารู้ว่าข้อกำหนดของคนเราในแต่ละวันเนี่ยเราไม่ควรกินคอเลสเตอรอลเกิน300มิลลิกรัมต่อวันมันจะเห็นว่า1ฟองที่เรารับประทานไปเนี่ยก็คือเกื
เกือบเกิน
อบเกินละ
แค่หนึ่งฟอง
เกือบเกินข้อจำกัดของแต่ละวัน
โอ้เดี๋ยวก่อนนะแล้วอ่ะถ้วยใบนี้เราพยายามจะเปรียบเทียบภาพให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นนะครับว่า
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ถ้วยใบนี้มีไข่ไก่ทั้งหมด 30 ฟอง
30 ค่ะ
30ฟองมันจะทำเป็นขนมไทยออกมาได้กี่ชิ้นกี่แพรอะไรยังไงครับ
มันก็คือขึ้นกับปริมาณไข่ที่ใช้ของขนมไทยแต่ละชนิดนะคะนั้นถ้าดูแรกก่อนว่าไข่30ฟองนะคะถ้าเราแปลงเป็น
ครับ
ฝอยทองนะคะ
เอาส่วนตัวผมกันนะผมชอบอันนี้ฝอยทอง
ค่ะ
กับเม็ดขนุน
ก็ค่ะฝอยทองเนี่ยจะได้เป็น20แพร
20แพร
นะคะ
กี่ฟองนะครับ30ฟอง
30ฟอง
20แพร
ค่ะ
ถ้าผมทานประมาณ2แพรเวลาผมทานครั้งก็ไม่ได้เยอะ2แพร
2 แพร ค่ะก็ได้ไข่ไปแล้ว3ฟอง
หืม
ใช่
2แพรแบบนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไข่2ฟองแล้วไอ้3 ฟองแล้ว
3ฟองแล้วนะคะ
โหทานข้าวมื้อหนึ่งวันหนึ่งนี่เราทานไข่อะใบ2ใบนะไข่ดาวไข่เจียวแต่นี่
ใช่ แล้วทานวันนั้นทาน2แพรแล้วก็ไม่ต้องทานกะเพราไข่ดาวละ หมดสิทธิ์มันถ้าดูอย่างอื่น
แสดงว่าใช้ไข่เยอะมาก
ใช่ค่ะมันถ้าดูอย่างอื่นก็คืออย่างทองหยิบอันนี้นะคะทองหยิบก็คือไข่ไก่30ฟองเนี่ยจะได้50ดอก
ครับผม อืม
50ดอกนะคะแล้วก็
ก็ถือว่าน้อยนะ
ทองหยอดเองก็จะได้100เม็ด
ครับ
นะคะแล้วก็สุดท้ายคือถ้าเป็นเม็ดขนุนเนี่ยจะได้ไป300เม็ดนะคะที่ว่าได้เยอะหน่อยเพราะว่าเม็ดขนุนส่วนหนึ่งมันเป็น ถั่วจะเยอะกว่าแล้วก็ตัวไข่เนี่ยอยู่ข้างนอก
อ่า ตรงกลางเป็นถั่ว
นะคะ
อ๋อแต่สำหรับฝอยทองทองหยิบทองหยอด
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อไข่หมดเลย
เนื้อไข่
นะครับแต่เม็ดขนุนมันเป็นถั่วอยู่ด้านใน
กับน้ำตาล ถั่วด้วยนะคะ
ถ้าเปรียบเทียบ4อย่างนี้
ค่ะ
เม็ดขนุนปลอดภัยสุด
ก็จะมีสัดส่วนของไข่ที่น้อยกว่าอื่นเพราะว่ามันมีตัวถั่ว
ปลอดภัยต่อโรคคอเลสเตอรอล
คือเราอาจจะได้คอเลสเตอรอลน้อยกว่า
อืม
อันอื่นที่รับประทานเข้าไปจริงๆแล้วถ้าเราทานไข่เยอะๆเราได้คอเลสเตอรอลไปเยอะๆเราจะเกิดอะไรนะคะคือการศึกษาในต่างประเทศตอนนี้ก็ มีการศึกษาข้อมูลใหม่ๆมากขึ้นนะคะก็จะบางคนอาจจะเคยได้ยินว่าคอเลสเตอรอลจริงที่ได้จากไข่เองจริงมีผลกับคอเลสเตอรอลในเลือดค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับคอเลสเตอรอลจากอาหารอื่นนะคะแล้วก็มีข้อมูลบอกว่ามีการศึกษาในระยะยาวบ่งชี้ว่าเทียบคนที่กินไข่ทุกวันต่อสัปดาห์นะเช่นอาจจะเป็น7ฟองต่อสัปดาห์นะกับเทียบกับคนที่กินสัปดาห์1ฟองเดียวคือ7ฟองกับ1ฟองต่อสัปดาห์เนี่ย
ครับ อืม ครับ แตกต่างกันไหมครับ
ก็คือบอกว่าเขาตามไปในระยะยาวนะคะคือไม่พบว่าคนที่กินไข่7ฟองกับ1ฟองเนี่ยจะมีผลต่อโรคหลอดเลือดหัวใจที่ต่างกัน
อืม ก็ต้องดูอายุเรา
ใช่ดูอายุเรามีโรคประจำตัวไหมนะคะมีโรคคอเลสเตอรอลสูงอยู่เดิมไหมมีเบาหวานไหมนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ถ้าเกิดเป็นปกติก็สามารถทานได้ทุกวัน
ใช่เพราะถ้าเราหนุ่มสาวปกติไม่มีโรคประจำตัวอะไรวันละ1ฟองไม่มีปัญหาแน่ๆแต่ถ้าคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือมีโรคคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้วนะคะอันนี้เราแนะนำว่าควรจะจำกัดเช่นอาทิตย์หนึ่งไม่ควรเกิน 1-2 ฟอง
คุณผู้ชมก็คิดเหมือนผมใช่ไหมล่ะครับว่าขนมหวานก็มีแต่ไข่กับน้ำตาลข้อกล่าวหาก็น่าจะหมดไปแล้วนี่ครับแต่เดี๋ยวก่อนยังมีอีกหนึ่งข้อกล่าวหานะครับเราไปดูข้อกล่าวหาที่3กันเลยครับกับคดีสูตรลับต้องสงสัยเสี่ยงมะเร็ง
มาถึง ความเสี่ยงต่อไปก็ไม่น่าจะมีแล้วใช่ไหมครับน่าจะหมดแล้วเพราะว่าขนมหวานก็จะมีไข่
กับน้ำตาล
กับน้ำตาลก็น่าจะหมดแล้ว
ค่ะมันต้องดูว่าขนมไทยบางอย่างอาจจะมีส่วนผสมที่อาจจะสังเกตเล็กๆเห็นอยู่นะคะ
ฮะ
นอกจากตัวทองหยิบทองหยอดฝอยทองแล้วจะมีขนมบางอันเมื่อกี้ที่เราคุยกันตอนแรกถ้าคุณกิ๊ฟจำได้มันจะมีขนมจ่ามังกุฎนะคะ
อ๋อ อ่าใช่ครับผม
หรือขนมทองเอกนะคะคุณกิ๊ฟลองดูว่ามันมีส่วนผสมอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ เอ้ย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 ผมเห็นแล้ว
นะคะ
นี่
เห็นอะไรไหมคะ
ทองคำ
ค่ะมีทองคำด้วย
มันคือทองคำนั่นเอง
ใช่ค่ะ
จริงเหรอครับ
ก็คือทองคำนะคะ
เขาบอกว่าทองคำทานได้ไม่ใช่เหรอครับคุณหมอ
ค่ะก็ต้องว่าทองคำเนี่ยคือถ้าเป็นทองคำบริสุทธิ์จริงๆนะคะสามารถทานได้เพราะจริงๆแล้วในยุโรปเองมีกฎหมายไว้ว่าตัวทองคำเองเนี่ยสามารถใส่ในอาหารหรือเครื่องดื่มได้อันนี้นั่นคือที่เป็นทองคำแท้
ครับ ทองคำแท้ทานได้
ทองคำแท้ทานได้ไม่ย่อยสลายไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้คุณค่าทางอาหารถามว่าเขาใช้ทองเพื่ออะไรนะคะส่วนใหญ่คือเขาเพื่อตกแต่งเพื่อให้ดู
มีประโยชน์ เพื่ออะไรครับ มีมูลค่า
สวยงามมีมูลค่านะคะ
สมัยก่อนเขามีคำพูดที่ว่าขนมไทยชาววัง
ค่ะ
ในวังอะเนาะอาจจะมีแบบมีทองคำนู่นนี่นั่นให้มันดูมีมูลค่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ดูเขาเรียกว่าสมฐานะของคนที่ทานขนมไทย
ใช่ ค่ะ
ในยุคนั้นถ้าอย่างนั้นเราจะดูได้ยังไงครับว่าทองคำเปลวที่เขานำมาติดบนขนมไทยเราเนี่ย
ค่ะ
อันไหนมันมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์หรืออะไรยังไง
คืออย่างที่เราคุยกันคือถ้าเป็นทองคำแท้จริงๆก็คือทองคำบริสุทธิ์จริงๆกินได้ไม่มีโทษแต่ถ้าเป็นทองปลอมหรือว่าทองที่มีส่วนผสมของโลหะก็อาจจะเกิดผลเสียกับร่างกายได้
ครับ
ขนมหวานมักจะถูกจัดให้เป็นคำเล็กๆชิ้นน้อยๆนั่นแหละครับคือความพอดีที่เกิดจากความตั้งใจเราควรดื่มด่ำไปกับรสชาติของความหวานแต่เราอย่าดำดิ่งจนทำให้ขนมหวานกลายเป็นอาหารก่อโรคนะครับช่วงหน้านะครับเชฟร็อกจะมาสร้างสรรค์เมนูขนมหวานอย่างไรให้ได้ประโยชน์ไม่เกิดโทษอีกสักครู่พบกันครับ